อันยอง สวัสดีครับทุกคน เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ เดือนที่สองของปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว เชื่อว่าหลายคนกำลังมองหาซีรีส์และหนังเกาหลีดูกันอยู่ วันนี้โอติ่งรีวิว ขอเสนอ สิบ ซีรีส์ภาพยนตร์เกาหลี ห้ามพลาด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ เรื่องแรก Rookie Cops ซีรีส์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่ง on air เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา Rookie Cops เล่าเรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง รุ่นใหม่ไฟแรงที่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยตำรวจแห่งชาติ เรื่องราวในรั้วมหาลัยตำรวจของน้องใหม่ที่เกิดในยุคปี สองพัน หลังจากเอาชนะอัตราการแข่งขันผ่านหลักสูตรในสถานที่บ่มเพาะนักศึกษา ผู้ใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจ พวกเขาและเธอต้องเผชิญหน้ากับการฝึกประจำวันที่หนักหน่วง ทั้งยังเจอกับกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด พร้อมด้วยเรื่องราวความรักของคู่พระเอก นางเอกของเรื่อง วีซึงฮยอน นักศึกษาหัวกะทิที่อยู่อันดับต้นๆของชั้นเรียน และเป็นลูกชายของผู้บัญชาการตำรวจภาคตะวันออกในจังหวัดคยองกี เขาเป็นคนรักในความยุติธรรมมาก แต่แล้วหลังจากที่เขาได้พัวพันกับผู้หญิงที่มีชื่อว่าโกอึนกัง นักศึกษาหญิงที่เข้ามาเรียนที่มหาลัยตำรวจ เพราะคนที่เธอแอบชอบ เธอเป็นคนที่กระตือรือร้น มุ่งมั่น แม้จะไม่ผ่านเข้าเรียนในรอบแรก แต่ก็ได้รับโอกาสเข้าเรียนในฐานะโควต้าตัวสำรอง นักแสดงคู่พระนางของเรื่องนี้นำโดยคังแดเนียลและแชซูบิน ซึ่งคังแดเนียลเองหลังจากประสบความสำเร็จจากการเป็นศิลปินมาแล้ว นี่ถือเป็นผลงานการแสดงครั้งแรกของเขาอีกด้วย ไม่เพียงแค่คังแดเนียลและแชซูบินเท่านั้น เพราะซีรีส์เรื่องนี้ยังมีทั้งอีชินยอง พักยูนา พักซองจุน มินโดฮี คิมอูซอก และชอนยองมิน รวมไปถึงนักแสดงดาวรุ่งมากมาย ซีรีส์เรื่องนี้จะมีทั้งหมด สิบหก ตอน ออกอากาศทุกวันพุธ เวลา สิบห้านาฬิกา ดูซับไทยถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Disney Plus Hotstar เท่านั้น นอกเหนือจากซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้แล้ว เราจะได้เพลิดเพลินกับคอนเทนต์ original จากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกใน Disney Plus เช่น Snowdrop และซีรีส์เรื่องอื่นๆ ที่เตรียมจะ stream ให้ชม เร็วๆนี้ อาทิเช่น Grid Kiss Six Sense และ Moving อีกด้วย ซีรีส์เรื่องที่สอง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ original ซีรีส์ของ NETFLIX เกี่ยวกับซอมบี้เกาหลี สร้างจากเว็บตูนที่ปล่อยออกมาเมื่อปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด ในเรื่อง Now at Our School โดยนักเขียนและผู้วาดจูดงกึน ถือว่าเป็นซีรีส์แนวซอมบี้จากเกาหลี ที่ตามรอยความสำเร็จจากเรื่อง Kingdom หรือหนังฟอร์มยักษ์อย่าง Train to Busan ที่ทำให้ K-Zombies กลายเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ทั้งเว็บตูนและซีรีส์เรื่องนี้ถูกจัดให้อยู่ในเรตติ้ง สิบแปด บวก แม้ว่าเรื่องราวจะอยู่ในโรงเรียนมัธยมปลาย เพราะมีฉากความรุนแรง และมีคำหยาบคาย จึงไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน เรื่องราวสุดสยองขวัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนมัธยมฮโยซัน All of Us Are Dead เล่าถึงการต่อสู้ระหว่างนักเรียนที่กลายเป็นฝูงซอมบี้กับบรรดาผู้รอดชีวิตที่ดิ้นรนหนีตาย ห้องแลบวิทยาศาสตร์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการระบาด เปลี่ยนโรงเรียนให้กลายเป็นขุมนรกเมื่อเกิดวิกฤตไวรัสซอมบี้ระบาด นักเรียนในโรงเรียนติดเชื้อลุกลามกันอย่างรวดเร็ว มีเพียงนักเรียนส่วนน้อยที่ถูกทิ้งไว้อย่างโดดเดี่ยวตามส่วนต่างๆของโรงเรียน พวกเขาและเธอต้องเอาชีวิตรอดโดยไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอาหาร และไม่มีใครเหลียวแล พวกเขาต้องใช้สิ่งของ และอุปกรณ์รอบตัวในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ ชั้นหนังสือ หรือแม้กระทั่งใช้ธนูเพื่อปกป้องตนเองจากฝูงซอมบี้ เรื่องราวของกลุ่มนักเรียนที่ต้องรวบรวมกลุ่มกัน เพียงเพื่อเอาชีวิตรอด โดยปราศจากมิตรภาพจะเป็นยังไง ต้องไปดูเอาเองในซีรีส์ ในส่วนของ production ต้องบอกเลยว่าการถ่ายทำของวงการบันเทิงเกาหลี ไปไกลระดับโลกแล้วจริงๆ เรื่องนี้เป็นซีรีส์แจ้งเกิดของนักแสดงดาวรุ่งของวงการบันเทิงเกาหลี หลายคน และนักแสดงมีผู้ติดตามในช่องทางโซเชียลมากขึ้น อาทิเช่น พักจีฮู ยุนชานยอง โชอีฮยอน พักโซโลมอน ยูอินซู อียูมี และอิมแจฮยอก ในส่วนของนักแสดง โชอีฮยอน พักโซโลมอน พักจีฮู และยุนชานยอง ก็มีผู้ติดตามอินสตาแกรมทะลุหลักล้านอย่างรวดเร็ว ส่วนคนอื่นๆ ก็น่าจะตามมาในไม่ช้า ซึ่งหลังจากเปิดตัวเรื่องนี้ได้เพียงหนึ่งวัน ซีรีส์เรื่องนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งคอนเทนต์ในประเทศเกาหลี รวมถึงติดท็อป สิบ ในหลายๆประเทศ โดยจะมีทั้งหมด สิบสอง ตอน ดูรวดเดียวอิ่มๆ ทั้งซับไทยและพากย์ไทย ในมัธยมซอมบี้ All of Us Are Dead ทาง NETFLIX ที่เดียวเท่านั้น เรื่องต่อมา Love and Leashes หรือชื่อภาษาไทย รักจูง รัก ภาพยนตร์เรื่องใหม่จาก NETFLIX ความยาว หนึ่งร้อยสิบแปด นาที โดยได้นักแสดงนำอย่างโซฮยอน Girls' Generation ประกบคู่กับอีจุนยอง หรือจุนยูคิส Love and Leashes เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้อ้างอิงจากเว็บตูนในชื่อเดียวกัน หรือหลายคนอาจจะรู้จักในชื่อ Moral Sense โดยเล่าเรื่องราวของชองจีฮู พนักงานหนุ่มออฟฟิศผู้สุภาพเรียบร้อยที่เก็บรสนิยมทางเพศแบบ บี ดี เอส เอ็ม ของตัวเองเอาไว้เป็นความลับ แต่แล้ววันหนึ่งเพื่อนร่วมงานสาว ชองจีอู เกิดล่วงรู้รสนิยมทางเพศของเขา ทั้งสองคนจึงได้ตกลงทำสัญญาความสัมพันธ์ในรูปแบบนายหญิง ส่วนเขาจะยอมเป็นทาสชายผู้ทำทุกอย่างตามที่เธอต้องการ โดยฝ่ายหญิงจะเป็นดอมและผู้ชายเป็นซับ ในขณะที่พวกเขาใช้เวลาทำความเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างช้าๆ ทั้งสองก็มีความสัมพันธ์ระหว่างนายหญิงกับทาสผู้รับใช้ที่ไม่เหมือนใคร เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ในแบบที่ไม่มีใครเหมือน จะถูกถ่ายทอดออกมาแบบไหน รับชมภาพยนตร์ Love and Leashes รักจูงรัก พร้อมกันทั่วโลกทั้งซับไทยและพากย์ไทย วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่ NETFLIX ที่เดียวเท่านั้น เรื่องต่อมา Forecasting Love and Weather หรือชื่อไทย พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่ง ซีรีส์แนวโรแมนติกออฟฟิศเมโลดราม่าที่รับบทนำโดยพักมินยองและซงคัง การกลับมาของเจ้าแม่ซีรีส์รอมคอมอย่างพักมินยองในรอบ สอง ปี จับคู่กับนักแสดงรุ่นน้อง ลูกรัก NETFLIX อย่างซงคัง ซีรีส์เล่าเรื่องราวของชีวิตการทำงานและความรักสุดอบอุ่นใจของผู้คนที่ทำงานให้บริการด้านอุตุนิยมวิทยา ความรักในแวดวงพยากรณ์อากาศที่บางครั้งอาจร้อนระอุเหมือนค่ำคืนในฤดูร้อน และซับซ้อนยิ่งกว่าสายฝนที่ไม่อาจคาดเดาได้ นอกจากเรื่องราวความรักเราจะได้เห็นการทำงานของเหล่าพนักงานในสำนักงานอุตุนิยมวิทยาเกาหลี โดยพักมินยองจะรับบทเป็นจินฮาคยอง ตัวละครที่มีความชาญฉลาดแต่ยึดติดกับกฎเกณฑ์แทบทุกเรื่อง นักพยากรณ์อากาศสาวที่สอบราชการระดับ ห้า ผ่านได้ในครั้งเดียว โดยเธอเป็นคนที่แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันอย่างชัดเจน และด้วยบุคลิกที่เย็นชาทำให้เธอมีเพื่อนในที่ทำงานค่อนข้างน้อย และซงคังจะรับบทเป็น อีชีอู ชายหนุ่มผู้ชอบคิดนอกกรอบ ที่ถึงแม้ว่าภายนอกเขาจะดูเงอะงะ ขี้อาย แต่ว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่มี ไอ คิว สูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ และสิ่งที่เขาสนใจมีเพียงแค่เรื่องสภาพภูมิอากาศเท่านั้น ในเรื่องนี้ยังมีนักแสดงที่เป็นตัวละครหลักอีกสองคน คือ ยุนพัก รับบทเป็นฮันกีจุน ชายหนุ่มผู้เป็นแฟนเก่าของจินฮาคยอง ทั้งคู่คบหากัน ถึงขั้นวางแผนแต่งงาน แต่ต้องเลิกรากันไป และยูราเกิลส์เดย์รับบทเป็นแชยูจิน ผู้ประกาศข่าวพยากรณ์อากาศที่ต้องมารับผิดชอบงานกับทีมพยากรณ์อากาศ ทั้งๆที่เธอมีความฝันอยากทำข่าวที่น่าตื่นเต้น และอยากรายงานข่าวภาคสนาม เรื่องราวในซีรีส์ Forecasting Love and Weather พยากรณ์วันนี้มีรักบางแห่งจะเป็นยังไง รอติดตามกันได้ มีทั้งหมด สิบหก ตอน ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง และออนแอร์ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์ โดยเราสามารถติดตามชมได้ทาง NETFLIX เรื่องต่อมา Twenty-Five Twenty-One ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่นำแสดงโดยนัมจูฮยอกและคิมแทรี Twenty-Five Twenty-One จะบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เรื่องราวของเยาวชนที่ค้นพบเส้นทางและการเติบโตใหม่หลังจากที่ความฝันของพวกเขาได้ถูกพรากไป เรื่องราวเริ่มต้นโดยจะเล่าถึงคนสองคนที่ได้พบกันเมื่อตอนอายุ ยี่สิบสอง ปี และ สิบแปด ปี ก่อนจะจบลงด้วยความเจ็บปวดตอนที่ทั้งคู่อายุ ยี่สิบสาม ปี และ สิบเก้า ปี จนเมื่อทั้งคู่อายุ ยี่สิบสี่ ปี และ ยี่สิบ ปี ทั้งคู่ต่างเริ่มได้เรียนรู้ที่จะไว้ใจซึ่งกันและกัน และเรื่องราวความรักของพวกเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงที่อายุ ยี่สิบห้า ปี และ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยคิมแทรีจะรับบทเป็นนาฮีโด นักกีฬาฟันดาบทีมชาติประเภทเซเบอร์ เธอต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากสมัยตอนอยู่มัธยมปลาย ซึ่งทีมของเธอต้องถูกยุบเพราะวิกฤตเศรษฐกิจ ไอ เอ็ม เอฟ โดยเธอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น กล้าหาญและไม่เคยยอมแพ้ นัมจูฮยอก รับบทเป็นแบ็กอีจิน ลูกชายคนโตของครอบครัวที่ธุรกิจของพ่อล้มละลายจากวิกฤตเศรษฐกิจ ไอ เอ็ม เอฟ เขาต้องทำงานเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์และทำงานพาร์ทไทม์ในร้านเช่าหนังสือเพื่อหาเลี้ยงปากท้อง ต่อมาเขาได้มาเป็นนักข่าวกีฬาของช่อง ยู บี เอส และเป็นพนักงานขายเครื่องสำอาง จากนั้นก็เป็นบอดี้การ์ด รวมถึงการเป็นนักข่าวกีฬาเอเชียนเกมส์ ซึ่งระหว่างทำข่าวกีฬาฟันดาบเขาได้พบกับผู้ชนะเลิศเหรียญทอง ซึ่งก็คือนาฮีโดนั่นเอง ในเรื่องนี้นอกจากคู่พระนางแล้ว ก็ยังมีนักแสดงหลักอีกสามคน คือโบนาอูจูซอนยอ หรือคิมจียอน รับบทเป็นโกยูริม นักกีฬาฟันดาบเหรียญทอง น้องเล็กที่สุดในทีม ผู้เป็นคู่แข่งของนาฮีโด เธอเป็นนักฟันดาบที่มีเสน่ห์อย่างมากเวลาแข่งขัน และยังมีบุคลิกที่น่ารักน่าเอ็นดู ทั้งในและนอกสนาม ชเวฮยอนอุก รับบทเป็นมุนจีอุง ตัวละครผู้มีเอกลักษณ์ โดดเด่นด้วยสไตล์แฟชั่น ซึ่งเขาต้องการจะเป็นสมาชิกดาวเด่นของ ไซเวิลด์ โซเชียลมีเดียยอดฮิตของเกาหลี ในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน อีจูมยอง รับบทเป็นจีซึงวาน นักเรียนระดับท็อปผู้อยู่อันดับหนึ่งในโรงเรียน แต่ลึกๆภายในแล้ว เธอมีนิสัยชอบแหกกฎอยู่ในตัว โดยเธอยังเป็นดีเจในสมาชิกชมรมกระจายเสียงในโรงเรียน เพื่อแบ่งปันข้อมูลเกี่ยวกับสังคม โรงเรียน และชีวิตในยุคนี้ อย่างขยันขันแข็ง เรื่องราวในซีรีส์ Twenty-Five Twenty-One ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด จะเป็นยังไง รอติดตามกันได้ มีทั้งหมด สิบหก ตอน ออกอากาศตอนแรกวันเสาร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ และ on air ทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์ โดยสามารถติดตามได้ทาง NETFLIX เรื่องต่อมา Thirty Nine ซีรีส์เรื่องนี้นำแสดงโดยสามนักแสดง ซนเยจิน จอห์นมีโด คิมจีฮยอน ทั้ง สาม คนเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดสอง หรือก็คือปีนี้พวกเธอจะมีอายุครบ สี่สิบ ปี ซีรีส์จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวความรักและชีวิตของกลุ่มเพื่อนรัก สาม คน ที่กำลังจะก้าวย่างสู่วัย สี่สิบ ปี พวกเธอต่างคอยเป็นที่พึ่งพิงให้กันและกันเสมอ โดยซีรีส์จะถ่ายทอดชีวิตของผู้หญิงวัย สามสิบเก้า ปี ที่ต้องเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ไม่แน่นอนในชีวิต ซนเยจิน รับบทเป็นชามีโจ หญิงสาวที่เติบโตในสภาพแวดล้อมที่เพียบพร้อมและร่ำรวย ซึ่งเธอเป็นคนที่อบอุ่นจากการโตมาในครอบครัวที่ดูแลเอาใจใส่ทุกๆด้าน โดยปัจจุบันเธอเป็นผู้อำนวยการคลินิกผิวหนังสุดหรูแห่งหนึ่งในย่านกังนัม จอห์นมีโด รับบทเป็นจองชานยอง ผู้มีความฝันอยากเป็นนักแสดง แต่สุดท้ายแล้วเธอได้ผันตัวมาเป็นคุณครูสอนการแสดงแทน ถึงแม้เธอเป็นคนที่จะพูดจาตรงๆ แรงๆ แต่ด้วยความจริงใจของเธอ จึงทำให้ตัวละครตัวนี้ผู้คนต่างก็เกลียดเธอไม่ลง คิมจีฮยอน รับบทเป็นจางจูฮี ผู้จัดการร้านเครื่องสำอาง แต่ด้วยบุคลิกขี้อายของเธอทำให้เธอไม่เคยมีความรักจริงๆจังๆกับใครเลย นอกจากนักแสดงนำทั้ง สาม คนแล้ว ทางด้านตัวละครฝ่ายชาย สาม คนจะประกอบไปด้วย ยอนอูจิน รับบทเป็น คิมซอนอู แพทย์ผิวหนังวัย สามสิบเก้า ปี ที่เพิ่งกลับจากอเมริกา หลังจากที่เขาอพยพไปใช้ชีวิตที่นั่นตั้งแต่สมัย high school ถึงแม้ว่าเขาเป็นคนจิตใจอบอุ่น แต่เป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่ได้พบกับชามีโจ เขาเหมือนถูกเธอดึงดูดให้อยากพบเธออีก อีมูแซง รับบทเป็น คิมจีซอก ซี อี โอ ของ Camp Entertainment ผู้เงียบขรึม และมักจะเอาใจใส่คนรอบข้าง เขาเป็นเพื่อนกับชามีโจ ตั้งแต่สมัยวัยเรียน และเมื่อเขาได้พบกับจงชานยอง ครูสอนการแสดงเพื่อนสนิทของชามีโจ เขาก็เริ่มตกหลุมรักเธอ อีแทฮวาน รับบทเป็น พัคฮยอนจุน หนุ่มวัย สามสิบห้า ปี เจ้าของภัตตาคารอาหารในไชน่าทาวน์ ฝีมือการทำอาหารของเขาสามารถเข้าไปทำงานในภัตตาคารระดับท็อปได้ไม่ยาก แต่เขาเลือกที่จะเปิดกิจการของตนเอง เพราะเขาอยากจะทำอาหารในแบบที่ตัวเองต้องการ เมื่อเขาได้พบกับจางจูฮีและเพื่อนๆของเธอ ในฐานะลูกค้าที่มารับประทานอาหารที่ร้านของเขาเป็นประจำ เขาก็เริ่มมีความสุขในการใช้เวลากับพวกเธอ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของหญิงสาววัย สามสิบเก้า ปีจะเป็นยังไง รอติดตามกันได้ มีทั้งหมด สิบสอง ตอน ออกอากาศตอนแรกวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ และ on air ทุกคืนวันพุธพฤหัส โดยเราสามารถติดตามชมได้ทาง NETFLIX เรื่องต่อมา Grid ซีรีส์แนวระทึกขวัญลึกลับ เรื่องราวในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เมื่อมีสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ช่วยมนุษยชาติให้รอดพ้นจากวิกฤตและหายสาบสูญไป หลังจากนั้นผีลึกลับนี้ก็ได้กลับมาช่วยเหลือ ช่วยฆาตกรต่อเนื่องจนทำให้เจ้าหน้าที่รัฐและตำรวจสายสืบต้องร่วมมือกันเพื่อค้นหาความจริง โดยเรื่องนี้เป็น original series ของ Disney Plus นำมาโดยนักแสดงนำหลัก ห้า คนประกอบไปด้วย ซอคังจุน รับบทเป็น คิมแซฮา เจ้าหน้าที่รัฐสำนักงานการจัดการที่ต้องการหาความจริงเพื่อตามหาผีลึกลับผู้สร้าง Global Shield Grid คิมอาจุงรับบทเป็นจองแซบยอกตำรวจสายสืบที่ทำให้การตามหาความจริงอันลึกลับมีความเป็นไปได้มากขึ้นจากเดิมที่ไม่มีแม้แต่คำใบ้หรือสัญญาณใดๆหลังจากที่เธอได้เห็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อของคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งโดยเธอได้ร่วมมือกับคิมแซฮาเพื่อไขปริศนานี้อีชียองรับบทเป็นผีลึกลับเธอเคยช่วยเหลือมนุษย์ก่อนจะหายสาบสูญไปโดยเธอตกเป็นเป้าหมายในการไล่ล่าและได้สร้างกริดขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เพื่อปกป้องมวลมนุษยชาติจากลมสุริยะอย่างไรก็ตามเธอได้กลับมาอีกครั้งหลังจากหายไปนานกว่า ยี่สิบสี่ ปีเพื่อช่วยเหลือฆาตกรต่อเนื่องจนทำให้เธอถูกสงสัยว่าเป็นผู้กอบกู้โลกหรือทำลายโลกกันแน่คิมมูยอรับบทเป็นซงอินเพื่อนร่วมงานของพระเอกที่ปฏิเสธถึงการมีอยู่ของผีลึกลับนี้เขาเป็นคนเย็นชาใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลและยากที่จะอ่านใจเขาได้ว่าคิดอะไรอยู่ดังนั้นเขาจึงสงสัยว่าทำไมเพื่อนร่วมงานอย่างแซฮาจึงตั้งใจจะค้นหาผีลึกลับตนนี้ด้วยคิมซองกยุนรับบทเป็นคิมมันอกฆาตกรต่อเนื่องที่ไม่สามารถระบุตัวตนอย่างแน่ชัดถึงข้อมูลวันเกิดครอบครัวหรือเพื่อนของเขาเขาได้รับการช่วยเหลือจากผีลึกลับที่ได้ปรากฏตัวขึ้นทำให้เกิดการตั้งคำถามในเรื่องว่าเพราะเหตุใดเธอถึงช่วยเขาปริศนาและการไล่ล่าของเรื่องนี้จะเป็นยังไงซีรีส์เรื่องนี้จะมี สิบ ตอนออกอากาศตอนแรกวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ทุกวันพุธเวลา สิบห้านาฬิกาดูเรื่องกริดซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Disney Plus Hotstar เท่านั้นเรื่องต่อมา Business Proposal ซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ดัดแปลงจากนวนิยายและเว็บตูนเรื่อง The Office Blind Date นัดบอร์ดวุ่นลุ้นรักท่านประธานโดยเรื่องนี้ได้อันฮโยซอปรับบทนำประกบคู่กับคิมเซจองพร้อมด้วยนักแสดงหลักอีกสามคนคือคิมมินกิวซออินอาและบยองชานวิกตันอันฮโยซอปจะรับบทเป็นคังแทมูทายาทรุ่นที่สามในตระกูลแชบอลเขาเป็นคนที่ perfect ภาพลักษณ์หล่อเหลาฉลาดและมีทักษะยอดเยี่ยมในฐานะนักธุรกิจแต่ใช่ว่าเขาจะไม่มีข้อเสียเลยเพราะเขาเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำซึ่งมาจากเหตุการณ์ฝังใจในอดีตเขาเป็นคนบ้างานมากและรักการทำงานมากกว่าตัวเขาเองอีกและเป็นคนที่เกลียดการโกหกมากกว่าสิ่งอื่นใดคิมเซจองรับบทเป็นชินฮารีหญิงสาวที่เปี่ยมไปด้วยพลังและทัศนคติมองโลกในแง่บวกเธอเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาทั่วไปโดยเธอจะมีบุคลิกที่เซ็กซี่เพื่อปิดบังตัวตนที่แท้จริงของเธอเอาไว้คิมมินกิวรับบทเป็นชาซองฮันเลขาคนสนิทของคังแทมูซึ่งมีบุคลิกภาพดีเหมาะสมมากกับบทบาทเลขาบริษัทยักษ์ใหญ่ฉีกภาพลักษณ์เดิมจากบทสายลับเกาหลีเหนือจากเรื่อง Snowdrop ซออินอารับบทเป็นจินยองซอเพื่อนสนิทของชินฮารีเธอเป็นลูกสาวของประธานบริษัทใหญ่เป็นคนสดใสและมีเสน่ห์เธอกำลังรอคอยความรักที่เหมาะสมกับตัวเธอชเวบยองชานรับบทเป็นชินฮามินน้องชายสุดหล่อของชินฮารีผู้มีอารมณ์ร้อนและอาจดูเหมือนยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่แต่เขานั้นเป็นคนที่มีความละเอียดอ่อนและให้ความสำคัญกับครอบครัวมากกว่าสิ่งอื่นใด Business Proposal จะเล่าเรื่องราวของชินฮารีหญิงโสดพนักงานบริษัทซึ่งเธอมีเพื่อนผู้ชายที่เธอแอบชอบมาเป็นเวลานานแต่เธอก็รู้ว่าเพื่อนของเธอมีแฟนแล้วชินฮารี รู้สึกเศร้าและตัดสินใจที่จะไปพบกับจินยองซอเพื่อนของเธอซึ่งเป็นลูกสาวของเศรษฐีจากนั้นจินยองซอก็ได้ขอให้ฮารีไปนัดบอดแทนเธอและเสนอเงินให้เธอชินฮารียอมรับข้อเสนอและออกไปนัดบอดแทนในฐานะจินยองซอเธอมีความตั้งใจที่จะปฏิเสธคู่เดทของเธอแต่แผนกลับผิดพลาดเมื่อเธอเห็นคู่นัดบอดของเธอซึ่งก็คือคังแทมูเป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่เธอทำงานอยู่และเกลียดการโกหกมากๆคังแทมูมานัดบอดตามความต้องการของปู่ที่จัดเตรียมไว้ให้ซึ่งมันทำให้คังแทมูรู้สึกรำคาญที่ปู่ของเขานัดบอดให้จึงตัดสินใจว่าจะแต่งงานกับผู้หญิงคนต่อไปที่เขาพบในนัดบอดเพื่อไม่ให้ถูกรบกวนจากการทำงานและมันก็ทำให้ชินฮารีประหลาดใจอย่างมากเมื่อคังแทมูขอเธอแต่งงานเรื่องราวความรักวุ่นๆจะเป็นยังไงรอติดตามได้มีทั้งหมดสิบสองตอนออกอากาศตอนแรกวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์และออนแอร์ทุกคืนวันจันทร์อังคารโดยเราสามารถติดตามชมได้ทาง NETFLIX เรื่องต่อมา Juvenile Justice หญิงเหล็กศาลเยาวชนฉันเกลียดผู้ต้องหาเยาวชนกล้าดียังไงมาทำความผิดทั้งที่อายุยังน้อยนี่คือคำโปรยที่ NETFLIX ลงไว้ของซีรีส์เรื่องนี้ซีรีส์แนวกฎหมายที่เล่าเรื่องราวของผู้พิพากษาชิมอึนซอกที่มีความเกลียดชังต่อผู้กระทำความผิดที่เป็นเยาวชนซึ่งในเวลาต่อมาเธอได้รับหน้าที่ให้มาเป็นผู้พิพากษาประจำศาลคดีเยาวชนคนใหม่ประจำศาลในเขตยอนฮวาในอดีตเธอเคยตกเป็นเหยื่อในคดีอาชญากรรมเด็กและเยาวชนมาก่อนเธอต้องเผชิญกับคดีต่างๆมากมายหลังจากได้มาประจำที่ศาลแขวงแผนกคดีเยาวชนนี้จนได้ค้นพบความหมายที่แท้จริงของการเป็นผู้ใหญ่นักแสดงสาวเจ้าบทบาทคิมเฮียซูจากซีรีส์เรื่องเกมกฎหมายไฮยีน่าและสัญญาณลับล่าข้ามเวลาหรือ Signal ในเรื่องนี้เธอรับบทเป็นชิมอึนซอกผู้พิพากษาระดับหัวกะทิที่มีบุคลิกที่ดูไม่เป็นมิตรกับคนอื่นเธอเป็นคนอารมณ์ร้อนและมีความเกลียดชังต่อผู้กระทำผิดตั้งแต่อายุน้อยจนต่อมาเมื่อเธอได้รับการแต่งตั้งให้ไปทำงานในศาลแขวงแผนกคดีอาญาเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นเขตอำนาจที่มีอัตราอาชญากรรมเด็กและเยาวชนมากที่สุดที่นั่นเธอได้ทำลายการตัดสินแบบเดิมๆในการจัดการกับผู้กระทำผิดที่เป็นเยาวชนด้วยวิธีการของเธอเองอีซองมินรับบทเป็นคังวอนจุนผู้พิพากษาอาวุโสแผนกคดีอาญาเด็กและเยาวชนซึ่งเขาก้าวเข้าสู่สายงานอาชีพนี้มานานกว่า สิบแปด ปีและตอนนี้กำลังเผชิญความรู้สึกขัดแย้งระหว่างความจริงกับความเป็นอุดมคติคิมมูยอรับบทเป็นชาแทจูผู้พิพากษาที่ทำงานในแผนกคดีอาญาเด็กและเยาวชนโดยเขาเป็นคนที่แสดงท่าทีที่อบอุ่นซึ่งแตกต่างจากการแสดงออกของชิมอึนซอกที่แสนเย็นชาโดยอาสาเข้าร่วมการทำภารกิจอันตรายนี้ในขณะที่ตัวเองรู้สึกท้อแท้ที่จะกลับมาทำงานในกระทรวงและเขาอยากรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์อันตรายที่รออยู่ข้างหน้าอีจองอึนรับบทเป็นนากึนฮีเป็นอีกครั้งที่อีจองอึนนักแสดงสมทบมากความสามารถเจ้าของบทบาทอาจุมมาที่ทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีเธอกลับมาเล่นซีรีส์กฎหมายอีกครั้งหนึ่งต่อจากเรื่อง Law School โดยเรื่องนี้เธอจะรับบทเป็นหัวหน้าผู้พิพากษาเรื่องราวจะเป็นยังไง รอติดตาม Juvenile Justice หญิงเหล็กศาลเยาวชน มีทั้งหมด สิบ ตอนรวดทั้งซับไทยและพากย์ไทย โดยจะ stream วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ติดตามรับชมได้ทาง NETFLIX เท่านั้น เรื่องสุดท้าย Military Prosecutor Doberman ซีรีส์ที่นำแสดงโดยอันโบฮยอน และโจโบอา เล่าเรื่องราวของอัยการทหาร สอง คนที่มาเป็นอัยการศาลทหารด้วยเหตุผลที่ต่างกัน คนหนึ่งมาเพื่อชื่อเสียงเงินทอง อีกหนึ่งคนมาเพื่อแก้แค้น การร่วมมือกันระหว่างโดแบมันอัยการทหารหนุ่มที่เริ่มแรกไขว่คว้าหาแต่ความสำเร็จและความร่ำรวย เมื่อได้มาทำงานกับชาอูอินอัยการทหารสาวที่มาจากครอบครัวมีฐานะ เธอมาทำงานนี้เพื่อแก้แค้น ทั้งคู่เริ่มเรียนรู้และได้เข้าใจถึงการเป็นอัยการทหารที่แท้จริง ความสัมพันธ์และเรื่องราวของอัยการทหารจะเป็นยังไง รอติดตามกันได้ โดยจะมีทั้งหมด สิบหก ตอน ออกอากาศตอนแรกวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ และ on air ทุกคืนวันจันทร์อังคาร โดยเราสามารถติดตามชมซับไทยแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทางวิว เป็นไงบ้างครับกับ สิบ ซีรีส์ภาพยนตร์เกาหลีห้ามพลาด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นี่เป็นแค่ สิบ เรื่องที่เรารวบรวมมาเท่านั้น ชอบเรื่องไหนกันบ้าง และรอติดตามเรื่องไหน คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราโอติ่งด้วยนะครับ อันยอง